เคยไหม ที่แม้ทุกอย่างรอบตัวดูปกติ แต่ใจกลับว้าวุ่น ไม่สงบ ราวกับมีก้อนหินก้อนใหญ่กดทับไว้ การปลดปล่อยจากความทุกข์ไม่ได้หมายถึงการหนีจากปัญหา แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีที่เราอยู่กับปัญหา สติ สมาธิ ปัญญา ไม่ใช่คำศัพท์เชิงทฤษฎี แต่เป็นเครื่องมือสามอย่างที่เมื่อใช้ร่วมกัน จะทำให้ใจเบาและเห็นทางออกอย่างชัดเจน สติเป็นประตูแรก สติคือการรู้ทันความเคลื่อนไหวของใจ เมื่อลมหายใจเข้าออก สติก็คือการรับรู้ว่าลมหายใจเข้าออก เมื่อนึกถึงเรื่องเก่า สติก็คือการรับรู้ว่าใจกำลังคิดถึงอดีต สติไม่ใช่การตัดสินว่าสิ่งไหนดีหรือเลว แต่เป็นการเห็นให้ชัดว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่างไร นี่คือความต่างที่สำคัญ เพราะเมื่อเห็นชัด ความพัวพันกับความคิดและอารมณ์จะลดลง สมาธิคือการฝึกให้ใจหยุดไหวไปมาและตั้งมั่น เมื่อสติช่วยให้เห็นความเคลื่อนไหว สมาธิช่วยให้ไม่ต้องถูกความเคลื่อนไหวเหล่านั้นพาไป สมาธิไม่จำเป็นต้องการนั่งขัดสมาธินิ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง สมาธิคือความต่อเนื่องของการรู้ตัว ตัวอย่างง่ายคือการหายใจ อยู่กับลมหายใจ หากสติกระเด้งไปคิดเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ สมาธิคือการพากลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง อีกครั้ง เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ สมาธิจะค่อยๆสร้างพื้นที่ของความสงบในใจ ปัญญาเกิดขึ้นจากสติที่เห็นและสมาธิที่ตั้งมั่น ปัญญาไม่ใช่ความรู้มากมาย แต่เป็นความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญญาช่วยให้เราเห็นว่าเหตุและผลของความทุกข์มาจากความยึดมั่นถือมั่น การยึดถือว่าเรื่องควรเป็นอย่างไร หรือคนต้องทำตามใจเรา ปัญญาช่วยให้ใจมองเห็นความจริงของปัจจุบัน เห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่ใช่ตัวตน เห็นว่าการปล่อยวางไม่ใช่การละเลย แต่เป็นการเลือกสิ่งที่ควรเลือกแบก เรื่องเล่าจากชีวิตจริง มีชายคนหนึ่งที่ยอมทำงานเกินขอบเขตเสมอ เขาเชื่อว่าเมื่อได้ตำแหน่งชีวิตจะดี แต่เมื่อได้ตำแหน่งกลับรู้สึกว่างเปล่า การยึดติดกับผลลัพธ์ทำให้ใจไม่ได้พัก สติทำให้เขาเห็นว่าแรงขับในใจคือความกลัวไม่พอ สมาธิช่วยให้เขาหยุดวนในความคิดได้ไม่จบ และปัญญาทำให้เขาเลือกวางความคาดหวังที่ไม่เป็นของตัวเอง เมื่อเริ่มวาง สิ่งที่เหลือคือการทำงานด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดติดกับผล มีหญิงสาวอีกคนที่ไม่กล้ารักใหม่ เพราะอดีตเคยเจ็บปวด ใจเธอเต็มไปด้วยภาพความทรงจำและความกลัว สติทำให้เธอรู้ว่าทุกครั้งที่ความทรงจำผุดขึ้น ความเจ็บปวดก็กลับมา สมาธิช่วยให้เธอฝึกอยู่กับลมหายใจในเวลาที่เจ็บ ไม่ให้ความเจ็บพาไปไหนไกล ปัญญาทำให้เธอเห็นว่าการไม่เริ่มใหม่คือการลงโทษตัวเอง การวางสิ่งที่ผ่านไปแล้วทำให้เธอเริ่มเปิดใจอีกครั้ง การฝึกในชีวิตประจำวันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เมื่อตื่นนอน พักสักหนึ่งนาที รับรู้ลมหายใจ เข้าออกอย่างง่ายๆ หากใจคิดพาไปที่งานหรือเรื่องอื่น ให้ยิ้มน้อยๆ แล้วพากลับมาที่ลมหายใจ นี่คือสติและสมาธิในรูปธรรม เมื่อมีโอกาสทำงานที่ต้องใช้สมาธิ ลองเลือกงานชิ้นเดียวแล้วตั้งใจทำให้จบ โดยไม่แบ่งใจไปเรื่องอื่น นี่คือการฝึกสมาธิที่ใช้ได้จริง การฝึกปัญญาแปรรูปได้จากการถามตนเองอย่างใจเย็น เช่น สิ่งนี้จำเป็นสำหรับชีวิตจริง หรือเป็นเพียงความคิดที่ฉันยึดมั่น เพราะเมื่อถามอย่างซื่อตรง หลายสิ่งที่เราเคยถือว่าใหญ่ก็แคบลง ลองฝึกใช้สติจับความคิด สมาธิช่วยให้ไม่โดนความคิดพาไป และปัญญาช่วยตัดสินใจว่าจะรักษาหรือปล่อย ฝึกง่ายๆ ด้วยการทำแบบนี้ทุกวัน สั้นๆ หายใจเข้า นับหนึ่ง สังเกตความรู้สึกในร่างกาย เมื่อลมหายใจออก นับสอง ให้สติรู้ว่าร่างกายยังอยู่ที่นี่ จากนั้นนำความสนใจไปที่หนึ่งอย่างที่กำลังทำ เช่น ยืนล้างหน้า เดิน พูดกับเพื่อน ทำงานที่โต๊ะ เมื่อสติหลุด ให้คืนตัวกลับมาด้วยความอ่อนโยน ไม่ตำหนิ ไม่ตัดสิน กระบวนการนี้เมื่อทำซ้ำ คือการตัดรากแห่งความทุกข์ มีวิธีฝึกสำหรับช่วงว่าง ระหว่างวันที่ช่วยเพิ่มพลังทั้งสาม เริ่มด้วยการรับรู้ลมหายใจเพื่อหยุดวุ่น ต่อด้วยการตั้งสมาธิสั้นๆ โดยการเก็บภาพหรือความรู้สึกเดียวไว้ในใจไม่ให้กระเด้ง แล้วใช้คำถามชวนตนเองด้วยความเมตตาว่า สิ่งนี้ช่วยให้ชีวิตมีความหมายขึ้นจริงหรือไม่ คำถามนี้ไม่ใช่คำตัดสิน แต่เป็นเชื้อไฟให้ปัญญาเกิด สติ สมาธิ ปัญญา ทำงานร่วมกันเหมือนสามขาในเก้าอี้ หากขาใดขาหนึ่งหายไป เก้าอี้จะล้มได้ง่าย เมื่อสติอ่อน สมาธิก็จะไม่ตั้ง ปัญญาก็จะเป็นเพียงไอเดียที่ไม่มีฐาน การฝึกต้องต่อเนื่องและอ่อนโยน อย่าเร่งผล อย่าต่อว่าเมื่อใจหวั่นไหว เพราะการฝึกคือการกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในบางวันอาจไม่มีความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด แต่ถ้าทุกวันเลือกวางสักเรื่อง เลือกตั้งสติสักวินาที ใจจะค่อยๆเบาและมองเห็นความจริงมากขึ้น ความปลดปล่อยไม่ใช่จุดหมายที่ไกล มันคือกระบวนการที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้ทันแล้วเลือกที่จะไม่ยึดติด ลองทำแบบฝึก ห้า นาทีนี้ก่อนหลับ หรือเมื่อต้องการพักใจ หลับตาหรือมองต่ำ รับรู้ลมหายใจเข้าออก นับการหายใจจากหนึ่งถึงห้าเมื่อคิดฟุ้งให้เบาๆ พากลับสู่ลมหายใจ หลังจาก ห้า นาที ถามตัวเองว่า ตอนนี้รู้สึกอย่างไร มีสิ่งใดที่อยากปล่อยหรือเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ถ้ามีให้เลือกหนึ่งสิ่ง แล้วจินตนาการว่าวางมันลงที่พื้นเบาๆ เห็นมือของตัวเองค่อยๆ วางของนั้นลง และหายใจต่อไป หลายครั้งความรู้สึกของการวางลงเป็นสิ่งที่ใจปรารถนา ท้ายที่สุด สติ สมาธิ ปัญญาไม่ใช่ของที่ต้องแสดงให้ใครเห็น แต่เป็นของที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า เมื่อใจรู้ทันและไม่ยึดติด ชีวิตจะมีพื้นที่ให้รัก ให้ทำงาน ให้พักได้อย่างแท้จริง เริ่มจากสติหนึ่งลมหายใจ สร้างสมาธิจากการพากลับใจอย่างอ่อนโยน แล้วให้ปัญญาช่วยตัดสินใจว่าจะเก็บอะไรไว้ และจะปล่อยอะไรออกไป ถ้าทดลองเพียงสัปดาห์หนึ่ง ความคิดเก่าๆจะเริ่มลดลง และความสงบจะทวีขึ้น ขอฝากไว้ว่า การปลดปล่อยไม่ได้หมายถึงการลืม แต่เป็นการยอมรับและเลือกอยู่อย่างไม่ถูกทำให้ทับถม ด้วยสติสมาธิปัญญา ทุกย่างก้าวของชีวิตจะกลายเป็นการปลดปล่อยที่อ่อนโยนและมั่นคง